Welcome to Feedpod.
หลายๆท่านคงจะคุ้นเคยกับเพลงนี้ดีนะครับ Lonely Chaplin เพลงคู่ภาษาญี่ปุ่นสุดอมตะกับเนื้อร้องและทำนองที่ชวนหวนคำหนึ่ง ผลงานเพลงเมื่อปี 1987 จากวงดนตรีดูวอปสัญชาติญี่ปุ่น Rats and Star ที่นำทัพโดย Masayuki Suzuki หรือที่เรารู้จักกันในนาม มาร์ติน ควงคู่ดีว่าสาวสุดแกร่ง ผู้เป็นเครือญาติของป๋ามาร์ตินเอง Kiyomi Suzuki เธอผู้นี้เป็นใคร และกว่าจะมีทุกวันนี้ เธอมีความเป็นมาอย่างไร ผม DJF ขอพาท่านผู้ฟังและชาวเลเวอร์ ไปรู้จักกับเธอคนนี้กัน กับตอนแรกของ Session 4 ไมค์ป๋าคู่ไม่รู้ใคร ใน Martini Tonight คืนนี้ครับ Martini Tonight โดย DJF Kiyomi Suzuki พี่สาวแท้ๆของ Masayuki Suzuki เกิดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 1952 ที่ย่านโอโมริ เขตโอตะ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น และมีกรุ๊ปเลือด AB เหมือนกับน้องชาย ปัจจุบันเธออายุ 71 ปีเข้าแล้ว โดยต่อจากนี้ไปผมขออนุญาตเรียกว่าเจคิโยะเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ ในสมัยเด็กของเจคิโยะนั้นเรียกว่าน่าสนใจมากทีเดียว ตามประวัติที่ผมค้นพบมาบอกว่าเธอได้เข้าร่วมการแบกมิโกชิ หรือศาลเจ้าจำลองในเทศกาลที่ศาลเจ้าอาซากุสะตั้งแต่ยังสาว ซึ่งในยุคนั้นครับมีผู้หญิงเพียงไม่กี่คนที่จะเข้าร่วมแบกมิโกชิ เพราะส่วนใหญ่คนที่แบกจะเป็นผู้ชายไปซะเยอะ จนกระทั่งเธอมีอายุ 20 ปี โดยความที่เจคิโยะได้ฟังเพลงแนวโซลกอสเปลหรือเพลงแนวโซลที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระเจ้า ก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เจคิโยะรู้สึกสนใจ เข้าร่วมร้องเพลงกับวงดนตรีวงหนึ่ง จนชนะการแข่งขันหลายเวที และมีแมวมองให้ความสนใจ เทียบเชิญเจคิโยะให้มาเป็นศิลปินในค่ายเพลง ซึ่งดูเหมือนกำลังจะไปได้สวยเลย หากเธอไม่ได้มีความคิดนี้ ความสุขของผู้หญิงคือการแต่งงาน และด้วยความเชื่อของเธอนี่เองครับทำให้เธอปฏิเสธแมวมอง แล้วหันไปแต่งงานกับผู้ชายที่เธอเดทด้วย ขณะเดียวกันที่ราวกับว่าพี่น้องกำลังเดินสวนทาง ป๋ามาร์ตินผู้เป็นน้องชาย ก็ได้รับแรงบันดาลใจเดียวกันกับเจคิโยะ นั่นก็คือเพลงแนวโซลกอสเปลจนได้เดบิวต์ขึ้นมาเปิดวงดนตรีดูวอป Channels ในตอนนั้น ขณะที่เจคิโยะยังใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสามีและลูกอีก2คน เธอก็เฝ้าดูความเป็นไปของน้องชายตนเองมาโดยตลอด จนกระทั่งเจคิโยะอายุได้ 29 ปี เธอกับสามีก็ได้หย่าร้างกัน และเธอก็นำลูกย้ายกลับไปเลี้ยงที่บ้านเกิด ในตอนนั้นเอง ขณะที่เจคิโยะกำลังทำงานอื่นๆ เพื่อเก็บเงินมาเลี้ยงดูลูกๆทั้งสอง อยู่ๆเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น ปลายสายนั้นได้ชักชวนเจคิโยะให้มาร้องเพลงร่วมกันในวงดนตรีที่มีชื่อว่า Channel ใช่แล้วครับป๋ามาตินน้องชายของเธอคือคนปลายสายคนนั้น การแสดงสดโอเน่จังคอนเนอร์เมื่อปี 1980 ที่เจคิโยะได้ขึ้นไปร้องเพลงร่วมกับวง Channel ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆ และทำให้เธอได้เป็นสมาชิกเสริมในวง Channel ในชื่อ Channel Plus One และออกซิงเกิลแรก Moshikashite I Love You เมื่อปี 1982 จากฝีมือการแต่งเนื้อร้องโดย มาซาชิ ทาชิโร่ หรือมาซี่ สมาชิกในวง แต่งทำนองและเรียบเรียงเพลงโดย คุนิโอะ มุรามัตสึ ถือว่าเป็นก้าวแรกในวงการเพลงญี่ปุ่นของเจคิโยะเลยก็ว่าได้ครับ ในปี 1985 หลังจากที่วง Channel ซึ่งต่อมาเป็น Rats and Star ไม่ได้ออกเพลงใหม่และมีอีเวนท์ที่น้อยลง ก็เป็นโอกาสอันดีของเจคิโยะครับ ที่จะได้เดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวในอายุ 34 ปี ด้วยการออกซิงเกิลใหม่อย่าง Cinderella Liberty ในนามของ Kiyomi Suzuki with Rats and Star วางขายเมื่อวันที่ 1 เมษายน ปี 1987 แต่งเนื้อร้องโดยโมโมเอะ มิอุระ แต่งทำนองโดยแอนนี่หรือแอนเลวิส ส่วนคุณคุนิโอะและป๋ามาตินก็ได้ร่วมเรียบเรียงเพลงนี้ด้วยเช่นกัน
Touch me baby まるで羽のように
และแล้วอัลบั้มแรกในชีวิตของเจคิโยะอย่าง
私の。
Woman ที่วางขายครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมในปีเดียวกัน ก็ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ทั้งติดอันดับที่ 10 ในชาร์ตโอริกอนขณะนั้น และอันดับที่ 37 ในชาร์ตแผ่นเสียงประจำปีของญี่ปุ่น และมียอดขายมากถึง 600,000 ชุด ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากเสียงร้องอันทรงพลังของเธอ และเบื้องหลังทุกภาคส่วนตลอดทั้งอัลบั้ม รวมไปถึงป๋ามาตินที่รับตำแหน่งโปรดิวเซอร์ประจำอัลบั้ม และมีส่วนช่วยในการทำเพลงในอีกหลายๆเพลง โดยเฉพาะเพลงยอดฮิตที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเจคิโยะไปตลอดกาล Lonely Chaplin ที่ป๋ามาตินเป็นผู้แต่งทำนอง และเรียบเรียงเพลงนี้ร่วมกับคุณคุนิโอะและแต่งเนื้อร้องโดยฟูมิโกะโอกาดะ เพลงนี้โด่งดังเป็นอย่างยิ่ง จนคนที่ไปร้านคาราโอเกะในตอนนั้น ถึงกับต้องกดเพลงนี้เพื่อร้องกันเลยทีเดียว และมีคน cover ตามกันอีกเป็นขบวน ซึ่งแชปลินที่กล่าวถึงในเพลงนี้นั้น ไม่ได้หมายถึงนักแสดงละครใบ้อันเลื่องชื่อแต่อย่างใดนะครับ และอีกเพลงหนึ่งที่ช่วย boost เจคิโยะให้ดังกระฉ่อน แท็กซี่ที่อิโนอุเอะไดสุเกะแต่งทำนองไว้สำหรับการแสดงโอเน่จังคอนเนอร์รอบนี้ก็ได้นำมา arrange เป็นเพลงเต็มๆ โดยมีคุณฟูมิโกะแต่งเนื้อร้อง และคุณคุนิโอะที่ร่วมเรียบเรียงเพลงกับป๋ามาตินเช่นเดิม เพลงนี้เองก็โด่งดังเป็นพลุแตกจนติดท็อป 10 ของร้านคาราโอเกะในตอนนั้นเลยทีเดียว
I love you 抱き合って
หลังจากที่อยู่ร่วมกับวง
眠れ
Rats and Star มานานกว่า 10 ปี และได้ออกซิงเกิลภายใต้ชายคา Epic Records ได้ประมาณหนึ่ง ก็ถึงเวลาแล้วที่เจคิโยะจะโผบินในเส้นทางอาชีพนักร้องของตนเอง เธอได้ย้ายไปสังกัดที่ค่ายเพลง Toshiba EMI ในปี 1992 และได้บินไปบันทึกเสียงลงอัลบั้ม Voice ไกลถึงเมืองลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเจคิโยะเป็นผู้แต่งเพลงในอัลบั้มด้วยตนเอง และจากนั้นมาเธอก็ได้โลดแล่นอยู่ในวงการเพลงเรื่อยๆ และได้ร่วมร้องเพลงกับศิลปินมากมาย ทั้งในและนอกญี่ปุ่น จนตอนนี้เธออยู่ในวงการเพลงมาได้ 40 ปีแล้ว โดยเจคิโยะก็ยังได้พบปะและร่วมร้องเพลงกับป๋ามาร์ตินอยู่เป็นระยะระยะ อย่างเพลงล่าสุดอย่าง Psychono Review ในอัลบั้ม Ebony and Ivory ของป๋ามาร์ตินในปี 2005 และยังมีคอนเสิร์ตที่พี่น้องคู่นี้ต่างผลัดกันเย้าเยือนในทุกๆปีอีกด้วย
I can't give it love. あとどれくらいさよならを言えばいいの My baby.
จากบทสัมภาษณ์ของนิตยสารอันอัน ปี 2023 ที่เจคิโยะได้เปิดใจเลยว่า เธอไม่ได้ฝันอยากจะเป็นนักร้องอาชีพตั้งแต่แรก เพียงแต่เธออยากจะร้องเพลงเพื่อเลี้ยงดูลูกเพียงเท่านั้น และจากที่เธอคิดดู ถ้าวันนั้นเธอไม่ได้หย่าร้างกับสามี และไม่มีลูก เธอก็คงไม่ได้ก้าวเข้าสู่วงการนี้อย่างแน่นอน เธอเดบิวต์ตอนอายุ 34 ปี ซึ่งมีหลายคนบอกว่าเธอแก่เกินไป แต่เธอบอกว่าเธอไม่ได้จะเดบิวต์เป็นไอดอลซะหน่อย แต่เธอเดบิวต์เป็นนักร้องต่างหาก แม่แม่แรงมากเลย และตอนที่ซิงเกิลแรกของเธอวางขาย ลูกสาวของเธอในตอนนั้นที่เรียนอยู่ชั้นป.1 ก็ได้พบกับแผ่นเสียงเพลงของเธอที่ร้านขายแผ่นเสียงแถวบ้าน ลูกสาวจึงร้องด้วยความดีใจ เป็นการจุดชนวนให้เจคิโยะไม่สนใจในเสียงนกเสียงกา และเดินในเส้นทางนักร้องเพื่อลูกๆของเธอต่อไป สิ่งที่ผมได้ค้นพบเกี่ยวกับเรื่องราวของ Kiyomi Suzuki หรือเจคิโยะคนนี้ครับ คือความเป็นแม่ที่เต็มเปี่ยม และการก้าวหน้าต่อไปโดยไม่สนคำติฉินนินทาเพื่ออนาคตของลูกๆ แน่นอนว่าจากทั้งหมดคงจะก่อเกิดเป็นเจคิโยะแบบทุกวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ข้อเสนอและความทุ่มเทของน้องชายที่รักยิ่งของเธอ อย่าง Masayuki Suzuki หรือป๋ามาร์ติน ขณะที่ผมค้นหาเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ยังซาบซึ้งกับพี่น้องคู่นี้จับใจเลยทีเดียวครับ กว่าจะเป็นดีว่าอย่างทุกวันนี้เนี่ยไม่เคยง่ายเลย เห็นด้วยไหมครับทุกท่าน ติดตามฟังรายการ Martini Tonight ตอนใหม่ทุกวันอาทิตย์ทาง Spotify Blockdit และ YouTube ช่อง Martini Tonight หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือถ้าอยากพูดคุยนำเสนอเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อได้ในช่องคอมเมนต์ หรือช่องทางโซเชียลของ Martin Thai Fan และ Feedpod ได้ตามสะดวกเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าสำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ